ทีนี้ในเรื่องของระบบเปิดเนี่ย มันก็จะมีกระบวนการอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือ steady state กับ transient เนาะ steady state เนี่ยมันจะมีสมมติฐานอยู่ 3 ข้อนี้ผมบอกว่าให้ไปดูในสไลด์เอาเนาะแต่ว่าเอาหยิบสาระมาแล้วกันว่า พอเราตั้งสมมติฐาน 3 ข้อนั้นปุ๊บเราได้อะไรมา คำว่า steady state เนี่ย steady มันแปลว่าคงตัวสม่ำเสมออะไรแบบนี้นะ state ก็คือสภาวะใช่ไหมเขาก็เลยเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น กระบวนการสภาวะคงตัวนะครับ สมัยก่อนถ้าเกิดคุณมีโอกาสไปเจอตำรา thermo สมัย 20-30 ปีที่แล้ว คุณอาจจะเจอว่าเขาเขียนสิ่งนี้ว่าเป็น SSSF process อย่างเงี้ยนะ SSSF ก็ย่อมาจาก Steady State Steady Flow Process โอเคไหมก็คือ สภาวะคงตัวการไหลก็คงตัว แต่ว่า หลังๆเขาขี้เกียจละยาวเรียก steady state process เลยแล้วกันนะครับ จุดหลักๆของมันคือตรงนี้นะครับ เมื่อเวลาเปลี่ยนสภาวะของระบบไม่เปลี่ยน พอสภาวะของระบบไม่เปลี่ยน เทอมที่เป็น change ด้านขวามือของสมการก็จะเป็นศูนย์ นะครับ ก็เลยไล่มาดูอ้าวถ้างั้นผมยกสมการสมดุลมวลรูปทั่วไปมาวางเนาะ มวลเข้าลบมวลออกเท่ากับ dm by dt คือมวลของระบบที่เปลี่ยนใช่ไหมมวลภายในระบบที่เปลี่ยน ทีนี้ถ้า <coughs> เมื่อเวลาเปลี่ยนสภาวะของระบบไม่เปลี่ยนแปลว่าอะไรครับ เมื่อเวลาเปลี่ยน มวลของมวลภายในระบบไม่เปลี่ยน dm by dt ก็เลยเป็นศูนย์ get ไหมเนี่ย dm by dt สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมของมวลภายในระบบใช่ไหม ถ้ามวลภายในระบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็แปลว่าเป็นบวก ถ้ามวลภายในระบบลดลงเรื่อยๆก็เป็นลบ แต่ว่า พอเอา ไอ้เนี่ยเอาสมมติฐาน3ข้อนี้ไปจับนะครับ มันจะออกมาเป็นว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนสภาวะของระบบไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเปลี่ยน มวลภายในระบบไม่เปลี่ยน นั้น dm by dt ก็เป็นศูนย์โอเคไหม แปลว่าสมการนี้จะลดรูปเหลืออะไรครับ เหลือมวลเข้าลบมวลออก เท่ากับ ศูนย์ แปลเป็นภาษาคนคือ แปลเป็นภาษาคนคือ มวลเข้า เท่ากับ มวลออก โอเคไหม ก็คือถ้าผมย้ายไอ้นี่ไปไว้ข้างขวามันก็คือมวลเข้าเท่ากับมวลออกใช่ไหม มวลจะวิ่งเข้ากี่ทางก็แล้วแต่มวลจะวิ่งออกกี่ทางก็แล้วแต่แต่ว่ามันต้องเท่ากันนะมวลเข้ากับมวลออกต้องเท่ากัน มันถึงจะกลายเป็น steady state process เนาะ โอเคไหม ลงมาดูสมดุลพลังงานบ้างผมก็หยิบสมการสมดุลพลังงานรูปทั่วไปนะอันนี้ผมเอารูปย่อมานะไม่เอาพลังงานจลน์พลังงานศักย์มาขี้เกียจเขียน ในตำราบางตำราบางทีเขาจะเขียนอย่างนี้นะตัวเนี้ย ถ้าเกิดจะเขียนให้เป็นแบบ รวมพลังงานจลน์พลังงานศักย์ด้วยไว้บางทีเขาจะเขียนอย่างนี้ โอเคไหม เพื่อประหยัด พลังงานในการเขียนกูขี้เกียจเขียนแบบคือจริงๆตรงนี้มันต้องเป็นอะไรนะ HI บวกความเร็วขาเข้าบวก อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ขี้เกียจเขียนมันเขียนแค่นี้ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่างมันอันนี้ตัดพลังงานจลน์พลังงานศักย์ออกไปจริงๆเนาะก็เขียนแค่นี้ เหมือนกันถ้าเกิดเป็นสภาวะคงตัวใช่ไหมเป็น steady state คืออะไรครับเมื่อเวลาเปลี่ยนสภาวะของระบบไม่เปลี่ยนใช่ไหมเมื่อเวลาเปลี่ยน พลังงานภายในตัวระบบไม่เปลี่ยน ก็คือ dE by dt เป็นศูนย์โอเคไหม สมการนี้ก็เลยจะลดรูปเหลือ ความพลังงานเข้าใช่ไหมคือเข้ามาในรูปความร้อนกับเข้ามากับมวลใช่ไหม พลังงานออกก็ออกไปกับมวลนะครับ ออกไปกับมวลแล้วก็ออกไปในรูปของงาน เท่ากับศูนย์ โอเคไหมซึ่งอันนี้แปลเป็นภาษาคนก็คือ พลังงานเข้า เท่ากับ พลังงานออก โอเคไหม ก็คือถ้าเราย้ายก้อนนี้ครับ ไปไว้ทางขวามือมันก็กลายเป็นพลังงานเข้าเท่ากับพลังงานออกใช่ไหม โอเคไหม เวลาอ่านตรงนี้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสมดุลไหม ใช่ไหมมันก็แบบก็สื่อถึงลักษณะ ที่เป็นสมดุลเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นภาคทฤษฎีของ steady state process มีแถมท้ายนิดนึงคุณจะเจอกระบวนการพิเศษอันหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า throttling process throttling process เนี่ย คือ กระบวนการที่ใช้อธิบายพฤติกรรมของสิ่งที่เรียกว่าวาล์วลดความดันใน vapor compression cycle นะมันคืออะไรลองย้อนไปดูคราวที่แล้วนะ จำวัฏจักรทำความเย็นได้เปล่าไม่รู้ คอยเย็น คอมเพรสเซอร์คอยร้อนวาล์วลดความดันไอตัววาล์วลดความดันเนี่ยจะทำงานเป็นลักษณะ throttling process throttling process ลักษณะ พิเศษของมันก็คือ enthalpy ขาเข้าขาออกเท่ากันไว้ทำไมเท่ากันเท่ากันก็เพราะว่า throttling process เนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานสมมติฐานอยู่4ข้อ เป็น adiabatic process ไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อม ไม่มีงานเกิดขึ้น ผลต่างพลังงานจลน์ระหว่างขาเข้าขาออกน้อยมาก ผลต่างพลังงานศักย์ระหว่างขาเข้าขาออกน้อยมาก ถือเป็นศูนย์ได้ เพราะฉะนั้นสมการสมดุลพลังงานอันนี้ครับ Q ก็ไม่มี W ก็ไม่มี พลังงานจลน์พลังงานศักย์ก็ไม่มี ก็เหลือแค่ e สองก้อนนี้เท่ากัน แล้วแถมมวลเข้าออกก็เป็นสายเดียวด้วย มันก็จะเหลือแค่ h กับ h เท่ากัน ระหว่างขาเข้าขาออก โอเคไหม เดี๋ยวถึงโจทย์ที่เป็น throttling process เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับ สมมติฐานอ่อนเอารูปทั่วไปตรงนี้ก็ได้ เนี่ย ถ้าเป็น throttling process ใช่ไหมสมมติฐานมีสี่ข้อ ไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อน ไม่มีงานมาเกี่ยวข้อง เป็น steady state process อีนี่เป็นศูนย์ ไม่ยุ่งกับพลังงานจลน์ ไม่ยุ่งกับพลังงานศักย์มีกระแสการไหลของมวลเข้าออกกระแสเดียวมัน MI ME แม่งก็ M เดียวกัน ก็ตัดทิ้งไปเลยก็ได้ เพราะเอา M dot หารตลอดก็ได้ ก็เหลือแค่ไอ้นี่กับไอ้นี่เท่ากัน โอเคนะครับ วิธีไล่ก็ไล่แบบนี้นะอ่ะก็อันนี้คือพื้นฐาน steady state process นะครับ มันก็จะมีสมการที่เกี่ยวข้องอยู่ 2 อันคือสมดุลมวลสมดุลพลังงานที่ลดรูปแล้วนะครับแต่จริง ๆ นะ เวลาผมแนะนำนักเรียนนะ ถ้าเกิดจะจำนะ ให้จำไอ้กรอบแดงๆเนี่ยครับ เนี่ยสมดุลมวลก็ดูรูปทั่วไปอันนี้เอาไว้นะครับจำได้ก็ดีควรจำด้วยแหละ ถ้าจะเป็นวิศวะเครื่องกลเนี่ยนะ แล้วก็สมดุลพลังงานรูปทั่วไปรูปนี้ก็ควรจำได้ ยังจำคราวที่แล้วได้ไหมที่ผมไล่ว่า thermo ในหน้าเดียวมันมีอยู่แค่หนึ่งคือดูว่าปัญหาที่เรากำลังวิเคราะห์อยู่ในสถานการณ์ไหนใช่ไหมระบบปิดหรือระบบเปิดใช่ไหม steady state หรือ transient ใช่ไหมมันเป็นไปได้สี่สถานการณ์ใช่ปะแล้วเราก็บอกว่ามันมีสมการอยู่สี่สมการที่เกี่ยวข้องใช่ปะสมดุลมวล สมดุลพลังงาน สมดุล entropy สมดุล exergy ใช่ปะตอนนี้คุณเห็นสมการสมดุลมวลกับสมดุลพลังงานแล้วนะ ก็คือ อันนี้ อันนี้นะ นี่คือสมดุลพลังงานที่ขึ้น1ใน4ของสมการทาง thermo อันนี้ก็อีก1ใน4ตอนนี้คุณรู้สองสมการหลักของ thermodynamic ไปแล้วนะ แล้วจากสองสมการหลักนี้นะ เดี๋ยวคุณจะสามารถปรับเข้าหาสี่สถานการณ์ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวพูดให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูว่าสองสมการนี้เวลาปรับเข้าหาสี่สถานการณ์แล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู transient process ก่อนนะ